สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ ค่ะเชื่อว่านะคะเมื่อก่อนคนไทยส่วนใหญ่รวมไปถึงแอดด้วยนะคะ ที่ไม่เคยให้ความสนใจกับเขมรเลย ไม่ได้เหยียดด้วย เพราะไม่ได้สนใจมาตั้งแต่ต้น แต่พอมาเห็นคำพูดที่เรียกคนไทยว่าโจรนี่แหละ อย่างกรณีล่าสุดนะคะ ในภาพด่าคนไทยว่าโจรทุกช็อต ความคิดเดิมจึงเปลี่ยนไปในทันที และหลายคนก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมคะ จึงทำให้เกิดการนำเสนอเรื่องราวต่างๆของเขมรในช่องของเรา ซึ่งคนไทยบางกลุ่มนะคะก็อาจจะไม่เข้าใจ เชื่อว่าอาจจะยังไม่เจอพฤติกรรมแบบนี้ การที่เขมรออกมาโต้เถียงกับคนไทยทุกคน โดยใช้คำว่าโจร ทั้งๆที่ตัวเองคือโจรตัวจริง ก็พอจะอนุมานได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนการสอนของประเทศนี้ ถึงได้ใช้คำนี้กันอย่างแพร่หลายและพร้อมเพรียง จริงๆแล้วนะคะ การนำเสนอพฤติกรรมที่เรียกคนไทยว่าโจร ที่ขโมยศิลปะวัฒนธรรมต่างๆของเขมรไป ให้กับคนไทยได้รับทราบ เชื่อว่าการสร้างแนวร่วมได้เพิ่มมากขึ้นมาก อ่านแล้วจี๊ดมากเลยนะคะ แค่การโดนเคลม คนไทยจำนวนมากก็ไม่พอใจแล้ว ซึ่งจะทำให้คนไทยทั่วไปเข้าใจได้ว่าทำไมคนไทยกลุ่มหนึ่งถึงต้องการมาโต้เถียงกับเขมรในตอนนี้ เมื่อก่อนไทยเราโดนใส่ร้ายฝั่งเดียวแบบไม่รู้ตัว แต่ต่อจากนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ คนทั้งโลกจะได้ทราบกัน แต่ก่อนจะถึงตอนนั้น คนไทยส่วนใหญ่ควรจะตระหนักเรื่องนี้ก่อน ช่วยกันไม่สนับสนุนชนชาตินี้ในทุกด้าน ค่ะ เราไปฟังความคิดเห็นของคนไทยดูบ้างนะคะ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างไร มาเริ่มที่ท่านแรกเลยนะคะ โดยท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มีคำพูดตั้งแต่โบราณ เขมรคบไม่ได้ กาลเวลาได้พิสูจน์แล้วว่าจริงล้านเปอร์เซ็นต์ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ ใช่เลยค่ะ แต่ก่อนไม่เคยสนใจอะไรเขมรเลย เพิ่งจะมาสนใจเพราะปัญหาทางวัฒนธรรมที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้นี่เอง แม้แต่นครวัดก็ไม่ได้สนใจอะไรเลย ไม่ได้รู้สึกเกลียดหรือดูถูกอะไรเลยในตอนนั้น ไม่ได้ปลูกฝังให้จงเกลียดจงชังเขมรเลย แม้แต่เหตุการณ์ในอดีตก็ไม่ได้สอนเน้นย้ำอะไรเกี่ยวกับเขมร ซึ่งแต่ก่อนตัวเราเองยังไม่ได้รู้สึกเกลียดหรืออะไรเลย คือไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำ ตอนเรียนประวัติศาสตร์ก็เน้นที่ไทยกับพม่าเป็นหลัก ตอนเด็กๆจำได้แต่พม่าคือศัตรูตัวฉกาจของไทยสุดๆ เพราะอะไรอะไรก็พม่า อย่างเหตุการณ์เมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่ได้สนใจเรื่องปัญหาทางวัฒนธรรมของเขมร ตอนที่เรายังไม่ได้สนใจเรื่องปัญหาทางวัฒนธรรมกับเขมร แต่จากปัญหาทางวัฒนธรรมกับเขมรที่ผ่านมาทำให้เราได้ศึกษาอะไรมากขึ้น ได้รู้ว่าเคยมีเหตุการณ์อะไรบ้างระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ไม่ดีต่อกัน ได้ย้อนรื้อฟื้นตัวเองด้วย จนเรื่องปัจจุบันต่างๆที่เขมรทำซึ่งทำให้เราก็เกิดความอคติและรู้สึกไม่ดีต่อชาวเขมรขึ้นมาในปัจจุบันอย่างมากค่ะ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ นี่มันก็ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว บรรพบุรุษจะดำเนินการใดมาพันกว่าปี เราไม่รู้ รู้แต่ว่าประเทศเคมโบเดีย มันก็เป็นเหมือนจังหวัดหนึ่งเท่านั้น ทั้งขนาดและประชากร ไม่ใช่ว่าไทยไม่เคยปกครองเขมรเลย เราเคยปกครองเขมรมากว่า สี่ร้อย ปี ดีไม่ดีอาจจะสมัยสมเด็จพระนารายณ์โน่นเลย สมัยนี้คนยุคนี้ก็ไม่น่าจะมาเลอะเทอะกันเพราะกำแพงสุสานอ้างสิทธิ์อะไรไม่ได้ต่อกัน ปัจจุบันนี้คนเขมรหน้าตาไปทางแขกเสียด้วย การตรวจ ดี เอ็น เอ ก็ไม่ใช่ขอม อาจเป็นเพราะโดนอิทธิพลการปกครองของฝรั่งเศส ฝรั่งเศสมีคนผิวสีที่ถูกจัดเป็นคนชั้นที่ห้าที่หก อาจจะเป็นทาสเรียกแบบนั้นไม่ผิด ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังแบ่งแยกชนชั้นเหยียดสีกันอยู่ โจรก็คือเขมรที่ทำลายศิลปะตัวเองและวัฒนธรรมทั้งหมด ทุ่งสังหารและเสียมราชหรือเสียมเรียบตามที่มันออกเสียงกัน รวมๆยุคนี้พวกเขาไม่ได้เก็บวัฒนธรรมอะไรกันไว้เลย จึงไม่มีวัฒนธรรมเป็นของตนเอง มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ ผมว่ามันเป็นแผนการของผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเขา เพราะมันมีปัญหาใหญ่ที่เขาแก้ไม่ตก คือคนเขมรนิยมไทยมากๆ ทั้งสินค้าไทย เพลงไทย ละครไทย หนังไทย อาหารไทย และภาษาไทย นิยมกันมากช่วงก่อนหน้านี้ ธุรกิจไทยจึงเติบโตแบบก้าวกระโดด ที่กัมพูชาเอาเฉพาะปั๊มน้ำมันไทย ก็มีเป็นร้อย จนมีคำกล่าวกันว่า อะไรอะไรก็ไทย สร้างความกังวลใจต่อผู้หลักผู้ใหญ่อย่างมาก จึงคิดหาวิธีแก้เกมด้วยการสร้างข่าวเท็จ เรื่องราวเท็จ เพื่อหวังผลให้เกิดความเกลียดชัง เพื่อให้คนเขมรเลิกนิยมไทย เลิกใช้สินค้าไทย และธุรกิจไทย เพื่อให้คนเขมรหันมาสร้างของตนเอง ผมว่าคนเขมรระดับผู้ใหญ่เขารู้กัน เขาเห็นเขาทราบกันว่าเขาสร้างเรื่อง แต่เขาหวังผลให้คนไทยอดทนโต้ตอบแบบผู้มีอารยชน ใช้เหตุและผล และที่สำคัญที่สุดต้องรักษาผลประโยชน์ไทยในเขมร เพราะคนไทยลงทุนมากมายในเขมร น่าจะมากกว่าที่ใดๆในอาเซียน เพราะมองเห็นโอกาสและกำไรงาม มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ เมื่อไหร่จะมีหน่วยงาน หรือผู้ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ฟ้องร้องทางกฎหมายกับประเทศขอทานข้างบ้านเร็วๆแบบนี้สักที เอาให้ดังทั่วโลกได้รับรู้ถึงสันดานเขมร และควรมีมาตรฐานการตอบโต้การเคลมนี้ได้แล้ว การนิ่งเฉยหรือปล่อยผ่าน มันไม่ใช่การเมตตาเพื่อนมนุษย์ แต่มันเป็นการทำร้ายและยอมรับการถูกรังแก ได้โปรดดำเนินการเอาผิดทางกฎหมายกับการกระทำนี้ของประเทศเพื่อนบ้าน หรือมีมาตราการตอบโต้ เพื่อประเทศไทยเพื่อคนไทยด้วยเถิด มาต่อที่คนไทยท่านสุดท้ายเลยนะคะ โดยท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ช่วงที่เห็นเขมรด่าไทย เคลมไทย แรกๆก็โกรธในระดับหนึ่งเพราะเข้าใจว่าแค่ภาคประชาชน มันเป็นแค่การขาดความรู้และความเข้าใจผิด แต่พอรู้ว่าที่มามันมาจากภาครัฐ มาจากระดับประเทศ จากการเรียนการสั่งสอนการปลูกฝัง มันก็ไม่ได้สอนลูกสอนหลานเลย ค่ะและนี่ก็เป็นข้อมูลและความคิดเห็นบางส่วนนะคะ ที่แอดมินได้หยิบยกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็น สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเลยได้นะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ